สวัสดีค่ะ วันนี้ Two Sister มาในงาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบห้า
Fest สอง
ค่ะ
ค่ะ
จัดขึ้นณ Impact เมืองทองธานีค่ะ งาน Thailand Coffee Fest จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ และงาน Thailand Coffee Fest เนี่ยนะคะ จะจัดขึ้นในทุกๆปีในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะคะ
เริ่มต้นกันที่บูธ จี ไอ Pavilion เป็นบูธที่คัดสรรเมล็ดกาแฟที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ การันตีคุณภาพเมล็ดกาแฟ พื้นถิ่นสู่ตลาดกาแฟระดับประเทศ ช่วยยกระดับเมล็ดกาแฟไทยสู่สากลค่ะ และภายในบูธ จี ไอ นะคะ มีตัวอย่างเมล็ดกาแฟ จี ไอ ที่คัดสรรมาจากทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าภาคเหนือ โรบัสต้าภาคใต้ ให้เราได้ลองเทสกลิ่นกาแฟกันนะคะ ลองไปดูกันนะ ถูกใจตัวไหนซื้อกลับบ้านได้ค่ะ ภายในงานนะคะ ยังมีเครื่องชงกาแฟนะคะ หลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเปิดร้าน หรือคนที่กำลังจะซื้อเครื่องชงกาแฟไว้ใช้ในบ้านนะคะ ไปดูกันได้นะ มีหลายแบรนด์เลยค่ะ ได้เวลาเริ่มชิมกาแฟกันแล้วค่ะ หืม หอมมากเลย